สวัสดีทุกคนด้วยครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะวันนี้พี่มีตัวขึ้น level max มาฝากนะครับผมตัวที่ขึ้นในวันนี้นั่นก็คือพี่ดอน gen สองนั่นเองนะผมว้าวดีเลยครับผม วันนี้นะผมพี่ขออนุญาตไปเร็วหน่อยนะผมเดี๋ยวเสียงเพลงมันจะตืดตืดตืดขึ้นมา <laughs> แล้วเสียงมันจะเข้าคลิปแล้วก็จะทำให้คลิปเสียไปเพราะว่าวันนี้ไม่ได้เลยให้คลิปเสียไม่ได้เลยเพราะเรารีวิว level max โอ้ดูพี่ดอนดิเป็นไงอ๋อพี่ดอนเนี่ยก็ไม่ต่างจาก gen หนึ่งหรอกครับผมเหมือน gen หนึ่งแทบจะทุกประการหมายถึงตัวนะแต่ว่าสีเนี่ยคือโดดเด่นแน่นอนครับผมโดดเด่นถึงใจเลยสีพี่ดอนเขาจะแบบ เอาตรงๆไหมเหมือนนกแก้วอะ <laughs> นกแก้วพี่ว่ากันอะทุกคนว่าไหมเออถือว่าสีสวยเลย แฮ่ดูดิดูดิหน้าเขาโอ้หน้าอ่อนไปไปกินอาหารเถอะลูก กดไม่ค่อยติดเลยโอเคและตอนนี้ขึ้นมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหกินอย่างอร่อยอร่อยดูสีพื้นหลังเนี่ยพื้นหลังกับสีพี่ดอนคือโดดเด่นถึงใจครับผมมาทุกคนอาจจะลืมไปแล้วว่าร่างแรกสีอะไร ฟึบ ร่างแรกนะผม ร่างแรกเนี่ยก็เอาตรงๆมันเหมือนสีเขียวขี้ม้าออกสีเขียวขี้ม้านะถ้าถ้าเปรียบเทียบจริงๆก็ดูใบไม้ด้านหลังครับผมจะสีออกแบบคล้ายๆกันสีคล้ายๆกันครับผมมันจะแบบโทนๆเรียบๆสีเดียวกันเนาะเพราะว่าร่างแรกอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้เกือบทุกตัวนะฮะผม แล้วพอร่างสองฮะ ร่างสองเนี่ยจะมีความต่างขึ้นมาก็คือสีเนี่ยจะออกโทนเหลือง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 ออกมาเลยครับผมในตามตัวตามปีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันจะไม่เขียวแบบเขียวโทนเดียวเขียวขี้ม้าอะไรแบบก่อนหน้านี้ใช่ไหมมันจะออกเขียวแบบเขียวอมเหลืองเหลืองเลยครับผมเอาว่าง่ายๆเหมือนผลมะม่วงอะไรอย่างนั้นเลย <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นครับผมแต่ก็เฮ้ยมีลายขึ้นมาด้วยนะเออไม่ได้พูดถึงมีลายด้วยแล้วพอร่างที่สามฮะ ร่างที่สามเนี่ยสีก็ ออกโทนแบบตรงปีกเนี่ยตรงปีกจะมีสีแบบส้มๆนะปากจะงอยสีส้มนะผมตัวก็ออกแบบเหลืองเหลืองอ่อยมาเลยอะ ถ้าพูดถึงร่างสองเนี่ยมันยังไม่ค่อยอมเหลืองเท่าไหร่เห็นไหมแต่พอร่างสามเนี่ยปีกเป็นปลายปีกคือส้มมาเลยนะเว้ยเห็นไหมความต่าง โอ้โหมองยังเห็นได้ชัดเลยครับผมทุกคนถือว่าสีสวยขึ้นมากนะสำหรับร่างสามนี้ลายก็เข้มข้นขึ้นด้วย เออปากก็สีส้มๆพอร่างที่สี่ฮะ ร่างที่สี่ร่างแม็กเนี่ยความต่างอย่างเห็นได้ชัดนะผมทุกคนแน่นอนเรื่องของสีเนี่ยมันคือนกแก้วไปแล้ว <laughs> สีคือแบบฉูดฉาดตามากสีสวยมากครับผมลายก็แบบเข้มขึ้นแต่อืมเอาจริงๆมันมีอะไรเปลี่ยนมีหัวหงอนข้างบนไหมโอ้โหหัวหงอนใหญ่มากถ้าเปรียบเทียบกันอย่างนี้คือเราจะเห็นได้ชัดเลยหัวหงอนนี่คือใหญ่ แต่โดยรวมตรงปีกอะไรอย่างเงี้ย ปีกจะใหญ่ขึ้นด้วยไหม หรือก็เท่าเดิมเลยไหมใช่ไหม พี่ก็มองไม่ออกเหมือนกันทุกคนก็ช่วยวิเคราะห์กันได้ครับผม แต่หัวเนี่ยหัวหงอนใหญ่ขึ้นมากเลยฮะเอาจริงๆโอเคครับผมพี่ดอนล่างแม็กโอ้โหสีฉูดฉาดมากมาดูค่าพลังกันดีกว่าครับผมทุกคนเลือดเนี่ยจะอยู่ที่ สามพันหกสิบสี่ครับผม damage อยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบแปดทำเงินอยู่ที่ หนึ่งแสน สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ต่อ สอง ชั่วโมง ว้าว ว้าวครับผม ถือว่าค่าพลังเลือดสูงเลยเป็นสายแทง และเจ้านี่ครับผมยังมีไฮบริดม่วงวิบวับด้วยครับผมทุกคน ว้าว ดีเลย feel แบบตัว super rare ด้วยง่ายๆเลยได้ม่วงวิบวับแบบนี้เลย ถือว่าเป็นตัวที่เลือดเยอะเลยนะสำหรับนกตัวนี้ครับผมทุกคน เดี๋ยวมาดูกันอีกทีแล้วกัน วันนี้จัดพีดอนลงสนามก่อน วันนี้พี่อาจจะแบบตะกุกตะกักหน่อยขออภัยด้วยครับผม เพราะว่าต้องรีบละ ถ้าเขาเปิดเพลงนี่คือจบเลยนะ <laughs> พี่จบเลย ไปห้ามอะไรเขาก็ไม่ได้ มาแพ็คนี้แล้วกันครับผม แพ็คนี้เกี่ยวกับนกเอี้ยง มีสิทธิ์ลุ้นนกเอี้ยงครับผม แต่เปอร์เซ็นต์ไม่ถึงก็ช่างมัน มีสิทธิ์ลุ้น legend สาม legend สองด้วย แต่เปอร์เซ็นต์น้อยนิด อันน้อยนิดเล็กกระดิดติดมาก มาสี่แมตช์ด้วยกันครับผม ไปอย่างรวดเร็วฮะ เดี๋ยวพี่จัดแบบจัดเต็มเลยไหม จริงๆไม่ต้องอ่อยให้ เอ ไอ อ่ะ มันไม่ต้องอ่อยอ่ะ มันบังคับใช้สองธาตุเท่านั้นนะผมธาตุนกกับหิมะ ไม่มีปัญหา ตัวเดียวจบ ไหวไหม จัดดิครับผม สบาย สบายมั้ง <laughs> บะมี่ไม่ค่อยประมาทเลยนะเราเนี่ย ไม่ได้เผื่อความเหลี่ยม เอ ไอ มาเลยหรือยังไงอ่ะ สองมา มีสองตบสองครับผมจังหวะนี้ และไม่ตบครับผมเลือกเปลี่ยนตัวเอาอามากาลงมาอาชีพและตูไม่รู้ ตูไม่ได้ดูว่ามีกินพืช โอ้โห เอานกตัวเดียวมาอย่างเฟี้ยว ชิปเลย ไอ้พวกเนี้ยพี่เอามาแบบเฉยๆอยู่แล้วอะเอามาเป็นตัวแถมอะตัวเก็บเก็บแต้มแค่นั้นอะโอเค อามากายังไม่ตีฮู้ลงอก เอานกสามชีวิตมามันก็เหมือนมีสามชีวิตแล้วละจริงๆ <laughs> แต่มาเจอแต่มาเจอกินพืชแบบนี้ก็ไม่ไหวนะบะมี่โอ้โห กินพืชไม่ว่าเจอ เอ ไอ เหลี่ยมใส่อีก สะกิดไปก่อน โอ้โห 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 เจ็บจังเลย เอ ไอ บอกเจ็บจังเลย โอ้โห เลือดยังไม่เลย ตัวอักษรแรกของชื่อมันเลยอะโอ้โห แล้วเรียบร้อย โอ้โหจับดีมากนกเอี้ยงลูกพ่อบ้าตาเปจล่า ถ้าเราตบ ถ้าเราตบอามากาลงไปใช่ไหม ตัวอื่นก็ไม่มีปัญหาแล้วถูกไหม เพราะว่ามันไปกินพืชไง หืม ไม่น่าเลยตู ไม่น่า แต่ก็ไม่มีปัญหา บอกแล้ว ไม่น่าแต่ก็ไม่มีปัญหา นอนไปดี บักบักบัก บักบักเรียบร้อย โอเคมาเจ้าหมาน้อยมาแล้ว หมาน้อยไฮบริด ไม่มีปัญหา มีสี่ตบสี่ มีสี่ตบหนึ่งเขาให้ พี่จะเก็บเจ็ดหรือยังไงวะ พี่จะเก็บเจ็ดใส่ผมหรือยังไงวะโอ้โหมีสี่ตบหนึ่งตัวยอมมันจริงๆเลย ยุคนี้เป็นยุคของ เอ ไอ นะฮะอย่าได้ประมาทกับเขาเลยและจังหวะนี้มีห้าครับผมห้าไว้ในใจ โอ้โหห้าตบเรียบเรียบร้อยทำดีมากจะเป็นจาร่าลูกพ่อและถึงคิวของนกเอี้ยงสามจิ๋วมาแล้ว บอกเลยว่า สบาย win win ไปแล้ววันนี้ win win ไปแล้ว ได้นอนได้นอนแน่นอนเราไม่ต้องรีบับบับบับเรียบร้อย เอาตัวสุดท้ายอ่านเบอร์โตซอรัสมาแล้ว มีสี่ตบตีครับผมจังหวะนี้ ไม่มีปัญหาจะตบเท่าไหร่จะตบเท่าไหร่ก็ไม่มีปัญหาโอ้โหบอกแล้วนกตัวเดียวก็ไหว <laughs> ตอนแรกตอนแรกเสียวแวบเลยเจออามากามาดิมาดิฟึบบึบบินโฉบนี่สลับกันติดตบเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบแรกครับผมโอ้สวยงามเชียบผม ไม่มีปัญหา easy win กันไปและรอบสองจันมา นก ไม่มีกินพืชก็ไม่มีปัญหาถูกไหม พี่บอกแล้วนกที่ไม่มีกินพืชจบ มาเนี่ย ทีมงาน เอ ไอ ไม่มีกินพืชแบบนี้บอกเลยว่า easy win นี่ easy win อีกแล้วบามี่ <laughs> รีบเลยฮะจังหวะนี้พี่ต้องรีบตีรีบตบนะผมขออภัยที่อึอึอักอักด้วยนะโอเค เพราะว่าเพราะว่าเอาจริงๆแล้ว มันก็รีบอยู่อะพี่ก็รีบอยู่เหมือนกันตอนนี้ บับเรียบร้อยไปดิและมาไก่โต้งไก่โต้งมาแล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะผมการเปิดเพลงอะไรเป็นเรื่องปกติ แต่จะไม่ปกติตรงตูมานั่งพากย์คลิปนี่แหละ <laughs> สามแล้ว โอ้โหเรียบร้อยทำดีมากเอียงลูกพ่อและมานกยักษ์เจ็ดสองกลับมาแล้ว เอาละนอนไปดีตัวแรกตัวไปดีบับเรียบร้อย และมาตุ๊กแกน้ำตุ๊กแกน้ำเอาตุ๊กแกน้ำลงมาทำไมโดน one shot ได้แล้ว เฮ้ยตัวนี้ไม่ถึง one shot อีกตัวหนึ่งน่าจะ one shot โอ้โหแล้วไม่ตบแบบนี้ครับผมลีลาไปเถอะลีลาไปเถอะนอนไปดีลีลานะก็นอนไปดี บับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สองครับผมโอ้สวยงามเกียบผม ไม่มีปัญหา easy win กันไปและรอบสามจันมา โอ้โห โอ้โหรอบนี้มันมีกลิ่นพืชสองตัวทุกคน ได้เสมอ โอ้โหมีกินพืชสองตัว ให้ตัวใช้นกด้วย <laughs> ไม่มีปัญหาครับผมบอกแล้วเราเอาช้างแมมมอสเนี่ยแหละมาขวิดหน้ามัน ถ้าเหลือสามจิ๋วอยู่บอกเลยจะยิ่งไม่มีปัญหาไปใหญ่ถ้ามีสามจิ๋วก็สบาย easy นะฮะแล้วตบมาก่อนอย่างนี้สเกลลีโด รู้เปล่าวันนี้วันนี้พี่รีบรู้หรือเปล่าบับเรียบร้อยไปที่และเอานกเอี้ยงลงมาแล้ว นกเอี้ยงจะตบช้างเลยหรือเปล่า จะตบช้างเลยหรือเปล่าและไม่ตบครับผมโอ้โหใจมันสุดจริงๆ โอ้โห ไม่ตบครับผมถึงตบมาแล้วตบมาก็ตัวอยู่ดี <laughs> พี่ก็ตัวอยู่ดีและมีห้ามีห้าจังหวะนี้มีห้าตบหนึ่ง ทำไมวะ เก็บเอาโล่เพื่อนเก็บเอาโล่เหรอบับเรียบร้อย ตึมไปดิและเอาตัวสุดท้ายสเตโกลอสมาแล้ว ไม่มีปัญหาเลยอะแมมมอสเก็บหมดนะถ้าไม่ตบเนี่ยแมมมอสเก็บหมดนะ โอ้โหแล้วตบแล้วครับผมทำดีมากมอสลูกพ่อเอาละแมสโซดอนนอนไปก่อนลูกหมาถึงคิวของนกเอี้ยงดาวินมาแล้ว อย่าห้าวกับพี่ อย่าห้าวกับพี่ไอ้หนูมีแปดตบแปดมีแปดมันต้องตบแปดอย่างนี้เพื่อนมา ว้า มาแล้ววึบวึบบินโฉบฟับฟับ ฟับ เรียบร้อย โอเคจบไปในรอบที่สามครับผมโอ้สวยงามครับผม ปกติมันต้องรอบสี่แล้วได้แหละรอบท้าย มันมีสี่รอบทำไมทุกวันนี้แพ็คมันมีสี่วะมันน่าจะมีแค่สามบนเนาะ แล้วตัวมาแบบนี้ easy ไปเลยทุกคน easy win ไปจัดดิครับผม ไม่มีปัญหา มาแบบรอบสุดท้ายไม่มีกินพืชเลยสักตัว ถือว่าเอาลงไปรอบที่แล้วหมดแล้วแบบโอ้โหแพ็คนี้ easy easy โอ้โห แมมมอส แมมมอสเอาเรื่อง โอเคมีสาม มีสามใส่สามเลยหรือเปล่ามีสามใส่สองครับผมโอ้โห โอ้โหนึกว่าอะไรสะกิด ไม่เป็นไรล่ะพี่ดอนพี่ดอน พี่ดอนน่าจะไหวลงท้ายก็ไหวอยู่แล้วเดี๋ยวจะตบเจ้าบุญ โอเคไม่มีปัญหาครับผมแบบนี้ แมมมอสสะกิดทีละหนึ่งทีละหนึ่งแต่มันก็ชอบมันต้องกันแน่นอน สะกิดมาสะกิดจับไม่โกงดิ บับโอ้โหเจอหมีตบ <laughs> เจอหมีตบ โอ้โหโทรศัพท์ดูเกือบตก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะแล้วเลือกเปลี่ยนเจ้าบุญลงมาครับผมโอ้โหนึกว่าพี่ดอนจะได้ตบเจ้าบุญ และไม่ใช่ครับผมเจ้าบุญลงมาก่อนแล้วและไม่ตบแบบนี้ด้วยเป็นโรคอะไรเป็นโอ้โห มันทำไมชอบเก็บจังเลยวะ เกิดอะไรขึ้นวะ <laughs> เกิดอะไรขึ้น อาการมันเป็นยังไงโอ้โหแล้วตบด้วยห้าแบบนี้ เรียบร้อยโอ้โหสไลเดอร์เลยทำดีมากหมีลูกพ่อและหมาครับผมดึกคิวของเสือเขี้ยวดาบมาแล้ว พี่ดอนเก็บสามยังไหวนะเนี่ยจะบอกให้ตึงๆพี่ดอนเก็บสามตึงๆ ต้องคำนวณก่อนคำนวณดีๆก่อน โอเค บับเรียบร้อยไปก่อนชบุญไปก่อนตัวแรกและตามมาด้วยนกเอี้ยงมา เก็บสามยังได้ครับผมเพราะว่าเจ้าหมีนะฮะเจ้าหมีช่วยเราไปแล้วครับผม โหแล้วนกเอี้ยงตบแบบนี้โอ้ยตบหมดแบบนี้พี่ยังโคตรชอบ จะได้ไม่ต้องคำนวณอะไรเยอะใช่ไหม คำนวณแค่ช้างเจอท่าไม่ตายไปปึ๊บ บับเรียบร้อยล่วงไปก่อนนกเอี้ยงและช้างลงมาช้างวูลลี่แมมมอสมาแล้วเจอท่าไม่ตายแน่นอนแก <laughs> มาจบแล้วเพื่อนโอ้พี่ดอนตึงๆว่ะเก็บสามว่ะทุกคน ถึงจะได้ความร่วมมือของเจ้าหมีเก็บชาร์จไว้ให้นะแต่พี่ดอนก็ลงมาเก็บสามไปเลย นอนไปดีหมาถ้าไม่ตายบินโฉบปึ๊บบับบับบับ บับเรียบร้อย โอเคจบไปในรอบท้ายครับผมสวยงามครับผม ไม่มีปัญหา final countdown ตู่ไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้ว มันมีสูตรแล้วแบบเพื่อนเคยบอกมาว่าพี่ฮะเปิดเร็วๆเลยแล้วมันจะได้ <laughs> อันนั้นมันไม่มันไม่มีสูตรหรอกครับจริงๆเกมเนี้ยมันอยู่ที่ดวง มันอยู่ที่ดวงโอเคพี่รีบนะเดี๋ยวเขาจะเปิดเพลงแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้องจบไปเพียงเท่านี้ครับผมทุกคนก็โอเคครับผมพี่ดอนเจ็ดสองตอนนี้ขึ้น level max แล้วนะผมยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ดอน gen สองด้วยเดี๋ยวเราไปดูร่างไฮบริดกันอีกทีครับผมยังไงก็ฝากพี่ดอนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม